สรุปวิธีการโกงทุกรูปแบบในวงการการเงินนะครับ ในปี หนึ่งแปดสองหนึ่ง หรือย้อนกลับไป สองร้อย ปีก่อนนะครับ อดีตทหารและนักสำรวจดินแดนชาวสกอตแลนด์นามว่าเกรโก แม็กเกรโก ได้อ้างว่าตนเองได้ค้นพบประเทศโปเยสที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และได้นำสิทธิ์การเป็นเจ้าของพื้นที่ในประเทศไปเสนอขายแก่นักลงทุนชาวอังกฤษและชาวฝรั่งเศสนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วประเทศโปรเยสนั้นกลับไม่มีอยู่จริงนะครับ และแม้ว่าวันเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป กลโกงเหล่านี้กลับไม่ได้หายไป แต่กลับวิวัฒนาการตามยุคตามสมัย เปลี่ยนจากประเทศเป็นสินค้าแทนนะครับ เปลี่ยนจากสินค้าเป็นผลตอบแทนที่สวยหรูจากการลงทุน เมื่อไม่นานมานี้ Netflix ได้ออกสารได้ออกสารคดีเกี่ยวกับการเงิน Money Explained โดยมีตอนย่อยที่ชื่อว่า Get Rich Quick ซึ่งก็ได้เล่าถึงกลโกงทางการเงินในรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วทุกวันนี้เรากำลังเผชิญกับกลโกงอะไรบ้าง คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เพียงแค่ฝากเงินกับเรา การันตีผลตอบแทนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน นี่คือสินทรัพย์รูปแบบใหม่ที่มีเทคโนโลยีอยู่เบื้องหลัง ผู้ที่ไม่ลงทุนคือคนล้าหลัง นับเป็นหลายศตวรรษแล้วที่ที่คำโฆษณาเกินจริงเหล่านี้อยู่กับเรามาโดยตลอด แต่ตั้งแต่ตั้งแต่การบอกปากต่อปาก วิวัฒนาการมาเป็นโทรทัศน์และอินเทอร์เน็ตในยุคปัจจุบันนะครับ รู้ไหมว่าโดยปกติแล้ว คนเรามักจะคิดว่าตัวเองรู้ทันคำโกหกของคนอื่นอยู่เสมอนะครับ ทั้งๆที่จริงแล้ว เราเองอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ เราอาจจะเคยเจอกับประโยคว่า คุณได้รับรางวัลเงินล้าน เพียงแค่โอนเงินค่าธรรมเนียมมาก็รับทันที หรือคุณโอนเงินมาให้ก่อน แล้วเราจะส่งใบแสดงสิทธิ์ความเป็นเจ้าของสินทรัพย์ให้ภายหลัง สิ่งเหล่านี้ก็คือกลโกงแบบ Advance Fee นั่นเองนะครับ หรือรู้ไหมว่าถึงกลวิธีนี้จะดูแสนเชยก็ตาม แต่ยังสามารถกอบโกยได้มหาศาลทั่วทุกมุมโลกนะครับ วิธีถัดมาก็คือ Pump and Dump หรือวิธีวิธีลากขึ้นไปเชือดนะครับ Pump and Dump ก็คือวิธีลากขึ้นไปเชือดนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นซึ่งเป็นกลโกงยอดนิยมในปัจจุบันอย่างมาก โดยวิธีนี้จะหลอกให้คนเข้าไปลงทุนในสิ่งที่ไม่มีค่าหรือไร้ค่า หลังจากนั้นคนเหล่านี้อยู่เบื้องหลังการโกง จะคอยปั่นราคาให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆ และทยอยขายเมื่อราคาเริ่มถึงจุดที่จะไปต่อไม่รอดนะครับ ปัจจุบันมักพบเจอกลวิธีนี้ในวงการซื้อขายหุ้น รวมถึงสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ โดยขั้นตอนคือจะมีคนส่งสัญญาณปั่นราคาเข้าไปในแอป ส่งข้อความต่างๆ เช่น Telegram เพื่อให้คนวงในเข้าไปซื้อสินทรัพย์ก่อน แล้วดันราคาพุ่งให้สูงขึ้นสูง หลังจากนั้น คนอื่นจะคิดว่าสินทรัพย์นี้กำลังเป็นที่นิยม และอยู่ในช่วงขาขึ้น จึงตามเข้าไปซื้อด้วย และเวลาต่อมานี่เอง ที่เหล่าคนวงในจะขายทำกำไร วัฏจักรการโกงจึงสิ้นสุดลงนะครับ ครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุน ขอบคุณทุกการติดตาม
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시.